กูจะไปดาวตกกับใครกูตกด้วยตัวเองค่ะมันไหวไหมวะ
อะไรเมื่อคืนแม่ใคร
ยินดีต้อนรับสู่
คือกูเล่นคนเดียว
ROV
ทำไมกูเล่นคนเดียวกูไม่มีผู้ชายเล่นด้วยวะ
ก็กูแค่เล่นคนเดียว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นคนเดียวแบบไหนสูตรไหนเอาบอกสูตรมาสิ
ก็ Kot Ch โลกใช่ปะเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเลย
กลับไปกันบ้านก่อน
ไม่หรอ
หาหาหาคนที่แบบพูดเพราะๆอ่ะ
ได้เวลาอาหาร
ใช่ไหม toxic
เรา กูเจอคนหล่อกูไม่กล้าเข้านะ
กูเจอคนหล่อกูก็ไม่กล้าพูดกับเขาเหมือนกันเพื่อน
เปิดไมค์เผื่อเขาเลยเหรอ
มีได้เปิดโอ้ยไม่คิดว่ากูจะไปเปิดไมค์คุยกับใคร
อุ้ย
แค่เล่นกับมึงแล้วมีคนเปิดไมค์กูยังเงียบเลย
เออเอา
พิมพ์ไงพิมพ์น้องพิมพ์เอามันยากอะไร
เวลาหิวน่ะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
อืม
พิมพ์เอามันไม่ยากหรอกลูก เฮ้ยเมดมันแรงจังวะ
อยู่คนเดียว
ฝากดูแลป้อมด้วย
ลำพัง
คือแบบว่าถ้าแบบ คือบางทีกูก็ขี้เกียจเล่นแต่ว่าแบบ มันก็เหงาอ่ะ
เออกูเข้าใจ
กูชอบกด support มึงเว้ย
จริงเหรอเอ้า
แล้วก็เล่นอาญาจบเลยไม่ต้องเล่น
แรงอะนะ
ช้อนส้อมไม่ต้อง
ก็หัวคนอยู่เนาะ
แร็กไม่เคยเที่ยว
ไปถึงแรงเหรอ
แรงดิ
ไม่กล้าหยิบเลยกูโดนด่า
เราต้องมีอีโก้
<laughs>
มีคนสอนกูมามึงต้องมีอีโก้
เราไม่สนใช่ไหมเราไม่แคร์
กูจะเล่น แต่มึงแบบว่าปิด แชทสนทนาปิดเสียงอะทำทุกอย่างอะ
เออ
เนี่ยเราต้องมีอีโก้เราถึงจะได้เล่น แต่สุดท้ายมันก็ชนะไงถ้ามันชนะเราก็จะไม่โดนด่า
อืม เดี๋ยวกูลองใช้สูตร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ ปิดแชทปิดเสียงทุกอย่างใครจะด่ามึงก็ไม่ต้องสนใจอ่ะเพื่อน ก็กูจะเล่น สวยมาก
สวยค่ะสวย คนนี้สวยเลย อ่ะ
เอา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 
เมด แรงนะคะทุกคน เมดมันแรงมากอุ้ยคุณเกิบ
พี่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 
คุณเกิบ ตายนะ แต่คุณปีก็เกือบตายนะ
รู้ทายาเตะมันเอาสุดเกินไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหนวะ มีวิธีอย่างไรช่วยบอกฉันที
Hide any longer!
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
มึงว่าคือกูฝันตลกมาก
อืมถึงฝัน
กูว่ากูอาจจะคุยกับไอ้พวกนี้เยอะเกินไปตอนทำงานนะกูฝันเลยอะ
ว่า
ฝันถึงเพื่อนอะ
ถึงผู้นั้นเหรอ
แบบเพื่อน เออไอ้พวกนั้นนะ
ว่า
ฝันแต่ในฝันไม่ได้ฝันว่าทำวิจัยนะฝันว่าไปวิ่งอะ เออ กูฝันว่ากูไปวิ่ง ไปออกกำลังกายอะ
อ่า
ถ้าจะหนักคุยกับไอ้พวกนี้ก่อนนอนมากเกินไป
ได้เวลาอาหาร
แล้วแบบเมื่อคืนนอนไม่เต็มอิ่มมากมึงแบบมันเหมือนมีห่วงอะแบบตื่นสะดุ้งแบบ6
ถอย
โมง7 โมง8 โมงเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะจานเจสหลอกพวกกูค่ะ
ทำไม
คือกลัวบอกให้เขาทำ IOC ให้หน่อยใช่ไหมแล้วเขาก็บอกโอเคแป๊บหนึ่งนะตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเอ้ยตั้งแต่ทุ่มครึ่งมา
อืม อ่า เออ
แล้วก็หายไปเลยตอบอีกที8 โมงเช้า9 โมงเช้า
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมึงเข้าใจป่ะแบบมันเหมือนคนมีห่วงเออกูนอนหลับไม่เต็มอิ่มอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ที่ส่ง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Team has destroyed a tower.
อะไรนะ
Your tower
ส่ง
ถอย
has been destroyed.
IOC ให้ อวิสรากี่โมง
วลิสลาเหรอ
เออที่มึงส่งในทีมอะ
9 โมงเสร็จก็ส่งเลยแบบกูลืมตาตื่นมากูทำเสร็จปุ๊บส่งไอ้โจ้โจ้ทำตารางปุ๊บเสร็จส่งเลย9 โมง
ตอบเลยนะมาจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ใจเย็นนะ
โอ้ยใครใคร
เอ้าทำอะไรนี่ อย่าพึ่ง
An
ยืนนิ่งอะ
has been defeated.
อะไร
ไม่แล้วคือพอเราขึ้นข้างบนมาแล้วข้าง
An ally has been
ล่าง
มึงคือเขาจะจบจบบ้าน
defeated. Your tower has been
ปะ
ไอ้เหี้ย
destroyed. Your team has destroyed a tower.
กูว่ามีโอกาสนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คือมึงจะถ่ายบ้านเลยไงน้องใจเย็น
Your tower has been destroyed.
เอง ว่าเลย
You have defeated an enemy.
อย่าแพนิค
An enemy has been defeated.
เอาอย่างทุกคนเด็ดจริง เป็นวัดไว้ใจ
อยู่ให้ถึงเลย
แฮร์รี่
แฮร์รี่แบก
นี่ไง ดูแกก่อน
แก๊ก
คือถ้าแกเป็นอย่างเงี้ยมันจะชนะร้อยนะ
ถูก ถูก
แกพาเราเดินตลอดเลย
กำลัง
เกือบชะตาขาดนะ
ไฮยาเตะ
คือการครูการครู
เกือบ ตีแต่ป้อม
พี่แก เฮ้ยพี่ เฮ้ยสวยแก
สวยมาก
สวยจัดแต่กูจะตายแล้ว พี่แกสวยมาก
อุ้ยทีเดียวเองอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยตอนมันลำแล้วพี่ไม่ดีดอ่ะ
ไม่ไหว เดี๋ยว คือพี่ โอ้ย
พี่เป็นผู้เล่นที่จีเนียสที่สุด
ถอย
แกเคเก่งหรือเปล่า
เขียนคนเดียวเขียนคนไป
ไอโตโร่
ทุกคนหนูเคลียร์ล่างก่อนนะ
พี่จะตาย
You have been defeated.
ทุกคนอย่าเพิ่งตายหมดนะ
Double kill.
ขอร้อง กูต้องต่อสู้กับเอรันดอ
An ally has been defeated.
ร์หรือ พี่ถอยได้ไหม คุณเกิบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยตายแล้วนะ
An ally has been defeated. Your
อุ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
tower has been destroyed. Enemy ultimate. Ace.
เบบี้คนสวยคนสวยคนสวย
ลาอุ้ยพี่แก
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
You have defeated.
อุ้ยอุ้ยพี่แกเก่งมาก
ฆ่าไอรันดอร์ได้แล้ว
คือพี่แกเขาดึงเข้าป้อมเลยอะ
พี่ไม่ได้โกหกนะ หมดแรงอ่ะคืออะไร
จากวันนั้นที่จะ30
30ไปแล้ว
เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ